สวัสดี Today Play พวกเรา FREEHAND ครับ
สวัสดี Today Play พวกเรา FREEHAND
เข้มครับ ร้องนำเล่นกีตาร์ครับ
ครับแฮมครับเล่นกีตาร์ครับ
โจ๊กครับเล่นเบสครับ
ผมกาฟิลตีกลองครับ
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้โลกใบนี้มันยังไม่แตกสลายไปขอ
อืม ถือว่าเกินคาดด้วยซ้ำ เพราะว่าด้วยความเป็นคอนเสิร์ตแรก คอนเสิร์ตใหญ่แรกของเราอะครับ เราประเมินไม่ค่อยถูก ก็คือกะไม่ค่อยถูกเลยว่าอะไรจะประมาณไหน
อืม
เริ่มตั้งแต่แบบสถานที่เราควรจะเตรียมไว้ให้มันใหญ่สำหรับคนกี่คน เราก็ไม่ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะมีคนอยากมาดูคอนเสิร์ตเราเยอะแค่ไหน แล้วพอถึงวันจริงก็คือมันเต็มฮอลล์ขนาดนั้นก็คือมันเกินคาดไปมากๆ แล้วก็ทุกคนก็ enjoy เราเห็นภาพที่ทุกคนแบบจอยกับไปกับเพลงเราโบกมือเล่นไปด้วยกันร้องเพลงไปด้วยกัน มันเป็นภาพในฝันที่แอบที่แอบคิดอยากให้มันเกิดขึ้น ซึ่งวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ ก็เลยแบบดีใจมากๆ Freehand and You เราพยายามหาชื่อเท่ๆ
ครับ
อีกหลายชื่อเลยครับ ตอนคิดชื่อ FREEHAND น่าจะเป็นวงที่จริงใจ แล้วก็เราไม่ไม่ได้อยากได้คำที่มันมันยากต่อการทำความเข้าใจครับ มันมันซื่อตรงที่สุด เราก็เลยใช้เป็น Freehand and You ซึ่งไม่ต้องมีใครแปลก็อ่านคำว่า Freehand and You ก็น่าจะแบบนึกภาพถึงคอนเสิร์ตได้ออกง่ายๆว่าแบบมันคือคอนเสิร์ตที่ที่ใกล้ชิดกันระหว่างคนเล่นกับคนฟัง แล้วก็คำว่า Freehand and You จริงๆอ่ะมันคือชื่อในในอ่า Open Chat ของวงอยู่แล้วด้วย ซึ่งมีน้องแฟนเพลงคนหนึ่งเขาตั้งให้ตั้งแต่ที่แบบมีสมาชิกหลักหลักสิบหลักร้อยเลยครับ แล้วเราก็ชอบชื่อนี้ด้วยเหมือนกัน เรารู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่แฟนเพลงตั้งให้ มันก็เลยมีความหมายไปด้วยกันนะครับ ก็เลยใช้ชื่อนี้ อย่างแรกเลยก็คือเราจะเอาเพลงทุกเพลงอะมาอยู่ในคอนเสิร์ตนี้ให้ได้มากที่สุด
อืม
เราอยากเล่นเพลงเก่าๆ แล้วก็เล่นเพลงที่แบบ เอ่อ มันอาจจะยอดวิวไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับเพลงอื่นๆ แต่ว่ามันเหมาะกับบางสถานการณ์ที่ที่มีคนอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีแบบองค์ประกอบ มีแสง มีอะไรต่างๆ มันน่าจะส่งเสริมเพลงเหล่านั้นให้ให้สมบูรณ์นะครับ ก็เราก็เลยพอเพลงมันค่อนข้างจะหลากหลาย เรียกว่าหลากหลายอารมณ์หลากหลายมูด เราก็เลยกรุ๊ปเพลงก่อนว่าเพลงไหนมันมันเป็นมูดไหนบ้าง เราก็ได้มาหลักๆเลยก็คือสาม
อืม
สามถึงสี่ เออ สามถึงสี่กรุ๊ปครับ แล้วปรากฏว่า เอิ่ม เพลงเซตแรกที่ ที่เราเล่นนี่ส่วนใหญ่จะมาจากอัลบั้ม อี พี ด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งมันเหมาะที่จะเล่นด้วยความลึกนะครับ หมายถึงว่าใช้อารมณ์เล่นมากกว่าที่เราจะใช้ความโฉงฉางหรือว่าพลังงานเล่นออกไปขนาดนั้น เราก็เลยดีไซน์ให้มันเป็น เป็นความนิ่ง
อืม
แล้วก็ให้คนโฟกัสกับเนื้อหาของเพลง จริงๆก็เป็น แล้วก็ค่อยๆไล่ความระดับความ
เข้มข้น
เข้มข้นใช่
เออ
ไล่ระดับความเข้มข้นขึ้นในแต่ละ part แต่ละ part ใช่ครับ เอ่อ เราก็เลยโอเค งั้นถือว่าเป็น concept ของอัลบั้ม เอ้ย ของคอนเสิร์ตนี้เลยแล้วกันว่าเราจะค่อยๆไล่เหมือนเราดูหนังนะครับ เราก็จะค่อยๆทำความรู้จักกับ กับที่มาที่ไปของตัวละคร แล้วก็มีซีนที่ทุกคนอาจจะเอาใจช่วยตัวละครอินและรู้จักกันดีแล้ว แล้วก็เอาใจช่วยจนผ่านพ้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเป็นไอเดีย
ฮะ
อยากอยากทราบไอเดียครับ
ส่งให้
คนนี้เป็นคนแบบต้องมี
อ๋อ
เป็นคนบอกว่าต้องมี
คือ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับคือคือตอนแรกเนี่ยภาพฝันของ เอ็ม วี เพลงประตูเนี่ยครับคือพอพี่เข้มส่ง demo ให้ฟังเนี่ยภาพที่เราคิดขึ้นมาเลยมันคือมันคือแบบงานบวชหรือว่างานเฉลิมฉลองของของคนที่อยู่กับครอบครัวครับก็จะมีแดนเซอร์หรือมีแดนเซอร์งานอิเล็กโทรนหรือว่าอะไรแบบบ้านๆอย่างเงี้ยครับซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นรู้สึกถึงการเฉลิมฉลองแบบแบบบ้านๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าถ้าคอนเสิร์ตใหญ่เราทั้งทีเนี่ยจะต้องมีช็อตเนี้ยเป็นช็อตสำคัญช็อตหนึ่งที่เราอยากจะเห็นน่าจะสนุกดีครับ
เสริม เสริมนิดนึง
ครับผม
ก็คือจริงๆ เอ็ม วี ของเพลงประตูเนี่ยครับ เรา เราหาเลฟหาอะไรกันเรียบร้อย ก็คือเราอยากให้มีแดนเซอร์เป็นงานแต่งงานบวช แต่ปรากฏว่าตรง ตอนนั้นน่ะมันตรงกับช่วงโควิดพอดี
อ่า
ก็เลยจะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือให้ทุกคนแบบ conference หากันแล้วเราก็ถ่ายรูปหน้าของ
อ่า
ของแฟนคลับไว้
น่าจะเป็นการที่เราเหมือนเป็นเพื่อนกับทุกคนนะครับเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกับผู้ฟังด้วยกับเรากันเองด้วยก็แบบก็เป็นเพื่อนกันการเข้าถึงบทเพลงที่ที่เราพยายามจะสื่อสารไปแล้วให้เขารับฟังแล้วพยายามเข้าใจได้ง่ายที่สุดอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นเรื่องนั้นครับ
จริงๆผมว่าถ้าถ้าเริ่มแรกเลยอะครับคือเราเราทำเพลงกันด้วยในช่วงที่เราตั้งแต่สมัยเราเรียนแล้วก็มาทำงานตอนนั้นก็คือพอพอเราเรียนจบแยกย้ายกันไปทำงานเนี่ยเราก็ยังทำเพลงกันอยู่คือตอนนั้นน่ะเราเรารู้สึกว่าการทำเพลงเนี่ยมัน มันช่วย มันช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ใน part ที่มันเป็นด้านของ อ่าถ้าพูดแบบลึกๆเลยก็คือด้านของจิตวิญญาณของตัวตนเราอะไรเงี้ยครับคือมันแบบเราไปทำงานเราต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องใช่แต่ว่า แต่ part หนึ่งอ่ะที่เรายังแบบสละเวลากันมาในวันหยุดในช่วงแบบที่ เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้หยุดเราก็แบบเออมาทำเพลงกันเพราะว่า พอเราได้ทำสิ่งเนี้ยเรารู้สึกว่าเออเราพร้อมที่จะไปทำงานเราพร้อมที่จะไปต่อสู้ต่ออะไรเงี้ยครับซึ่งไอ concept เนี้ยมันก็ยังมันก็ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้แหละเราก็ยังทำด้วยใจที่เราที่เราอยากจะทำแต่ว่าตอนนี้เราก็อาจจะต้องแบบเพราะตอนนี้เราไม่ได้ทำงานประจำกันแล้วเราออกมาจากงานประจำกันมาแล้ว ก็คือมันก็ต้อง balance แล้วว่าแบบเออมันก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นที่เราแบบต้องก็ต้องเก็บไว้เพื่อเอาไว้ทำเพลงต่อให้เรายังสามารถที่จะทำสิ่งเนี้ยได้ต่อไปเรื่อยๆเยียวยาจิตใจเราไปได้ด้วยแล้วก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราไปได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ประ ประสบการณ์ชีวิตด้วย แล้วก็ พวกหนังหรือว่าหนังสือที่อ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ การ ผมว่าสามอย่างเนี้ย หนังกับประสบการณ์ชีวิตเราอ่ะมันมันประสบการณ์ชีวิตมันมันทำให้เราตีความได้เป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้มันมันขึ้นอยู่กับว่าใครผ่านอะไรมาแล้วแล้วดูหนังเรื่องนั้นอาจจะมองกัน ได้หลากหลายแบบ ใช่ครับ แล้วก็เพลงที่ฟังตั้งแต่เด็กด้วยก็มีส่วน ใช่ครับเพราะว่าเราเราก็โตมากับ กับเพลงไทยอะครับเอาจริงๆอะที่มีเนื้อหาที่มีคำร้องที่ เขาเรียกว่า ยังเน้นในเรื่องของการใช้คำอยู่ ใช่ครับเราก็เราก็ชอบวิธีการแบบนั้น
รสหวานจะเป็นเพลงที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เสร็จ
ในตอนแรก
ในตอนแรกเพราะว่า
อืม
เพราะว่าปกติพี่เข้มทำ demo มาเนี่ยพี่เข้มจะทำ demo มาค่อนข้างสมบูรณ์แหละ
ค่อนข้างสมบูรณ์ ครับ
เนื้อเพลงอะไรครบหมดแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันมีอัดอีกมันมีอัดสองเพลงที่ห้องอัดแล้วก็เพลงหนึ่งอ่ะพี่เข้มก็เข้าไปอัดแล้วว่ารสหวานเนี่ยก็กองอยู่ข้างหน้าห้องอัดเราก็นั่งกันอยู่สามคนก็มีท่อนฮุกแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะยังไม่มี
อืม
verse ไม่มีอะไรท่อนแรกอะไรเงี้ยครับก็เลยนั่งช่วยกันเขียนตรงนั้นพอเขียนกันเสร็จปุ๊บพี่เข้มออกมาจากเพลงแรกพี่เข้มก็เอาไอ้โพยอันเนี้ยดูว่าเออมันประมาณนี้ได้อยู่อะไรเงี้ยเข้าไปตบๆให้มันเข้าปากก็
อืม
เรียบร้อยตรงนั้นเลย
ใช่
ออกมาเป็นเพลง
ออกมาเป็นเพลงรสหวาน
อ๋อเป็นเพลงใช่
ซึ่งขนาดท่อนที่ท่อนที่เราเล่นตีกลองอะไรเงี้ยที่แบบเราอัดไปก่อนอ่ะก็ยังไม่ก็ยังไม่ลงกับเพลงเพราะว่าเราอัดไปก่อนตอนที่เนื้อยังไม่เสร็จ
ท่อนเล่นท่อนเล่น อืม ใช่ ใช่
แล้วมันก็เลยจะมีความเหมือนแบบ
ๆ รีบเข้า Hook
เออรีบก็ฮุกอะไรเงี้ย
กระชับนิดหนึ่งเข้า Hook เลย
นิดนึงอะไรเงี้ย เนี่ยคนอาจจะแบบคิดว่าเราวางแผนมาอย่างดี
เอาจริง ตอนไปอัดร้องยังไม่เข้าปากเลย <laughs> แต่มันแต่ต้องเอาแล้ว
<laughs> แต่ต้องเอาแล้ว จังหวะนั้นต้องเอาแล้วคือแบบครับอันนั้นก็ก็เป็นรสหวานแต่ส่วนขอให้เธอนี่ น่าจะต้องเป็นพี่เข้มเล่า
ขอให้เธอน่าจะเป็นช่วงแบบใกล้ๆโควิด ไม่ใช่ใกล้ๆด้วยโควิดเลย
อืม
กำลัง ใช่ เออ
ใช่ครับแล้ว <clears throat> เหมือนตอนนั้นยังไม่ได้ลาออกจากงาน บางคนน่าจะยังทำอยู่
อืม
ใช่ไหม
อืม
เออ แล้ว แล้วทุกอย่างมัน มันยากไปหมดเลยครับ แล้วก็ยากด้วยสภาวะตอนนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็มันก็เกิดเหมือนทางแยกที่เรา ที่เราคิดว่าทำงานต่อไปหรือว่าออกมาเล่นดนตรีดีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเกิดความไม่มั่นใจในอนาคตทางใดทางหนึ่งเลยอะครับ งานก็ไม่รู้ว่าเราจะไป เราจะเหนื่อยไปถึงตรงไหน เพลงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถใช้มันเป็น เป็นอาชีพหลักได้หรือเปล่า ไปทางไหนก็กลัวไปหมดอะไรเงี้ย มันก็เลย เอ่อ กลายเป็นว่าคนรอบข้างคอยมาบอกว่า เฮ้ย โอเคแล้ว ไม่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง ไม่ต้องแพนิค เก่งแล้ว ทำสองอย่างมาได้ขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ เออ คำพูดแบบนั้นน่ะมันช่วยเราได้จริงๆ มันก็เลยเป็นที่มาของ ของเนื้อเพลงในนั้นนะครับ ว่าแบบอย่างน้อยโลกมันจะแย่ดีหรือไม่ดียังไง แต่ว่าคนข้างๆคอยบอกว่าเรา เราทำมาได้อย่างดีแล้ว โลกมันยัง มันโอเค ไม่มีอะไรต้อง ต้องกลัวเลย มันก็เลยกลายเป็น เป็นขอให้เธอใจดี ใช่ครับ มี มีครับ ตอนนี้ต้อง ต้องคุยกันแล้วว่าอัลบั้มน่าจะ จะยังไง แต่ใช่ครับ แต่ว่า เอ่อ ต่างคนก็น่าจะมีไอเดียของแต่ละคน เดี๋ยวต้องไปเหมือนไปตกตะกอนกันก่อนว่าเราอยากจะไป ไปทางไหน เราอยาก เราอยากนำเสนออะไรกับ กับผู้ฟังอะไรอย่างนี้ครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นอัลบั้มใหม่ที่สนุก แล้วก็เหมือนอย่างที่เป็นมา มันก็จะแบบ develop ไปทีละนิดทีละนิด
ใช่อันไหนเป็น
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะมีอะไรบ้างใน ในอัลบั้มหน้า ซึ่งเราก็ยังบอกตรงๆว่าตอนนี้ยัง ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าตื่นเต้นว่า ตื่นเต้นที่จะได้ ที่จะได้เริ่มแล้วอ่ะ
อืม
อืมขอบคุณคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า ก็คือขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยกันวันนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกที่เราก็ประทับใจเช่นกัน หวังว่าทุกคนที่ไปก็น่าจะประทับใจ แล้วก็เก็บความรู้สึกนี้ไว้ เอาไว้ใช้เวลาเรา เราแบบไม่รู้จะหาความสุขจากตรงไหนมา มา
อืมก็
ฮีลใจตัวเองเนาะ ก็เอา
นึกถึงอันนี้ได้
อืม
ใช่ ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกในคอนเสิร์ตก็คือ อ่า เราหลังจบคอนเสิร์ตเราแยกย้ายกันไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าเรา เรากลับมาอัปเดตกันและกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนครับ ขอบคุณทุกคนที่มาคอนเสิร์ตของ FREEHAND นะครับ
ช่องทางการติดตามนะครับก็ Facebook Instagram YouTube นะครับ search ว่า FREEHAND Band ได้เลยนะครับ แล้วก็มี Twitter TikTok ด้วยเหมือนกันครับ FREEHAND Band แล้วก็สามารถฟังเพลงเราได้ในเอ่อสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็สนับสนุนสินค้าของเราได้ที่ Merchandise นะครับ มีลิงก์อยู่ที่เอ่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับผม
ก็ ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็มีอัลบั้มล่าสุดก็คืออรุณซองนะครับ ก็ฝากฟังเพลินๆไปก่อน เพราะว่าเราก็กำลังวางแผนทำอัลบั้มต่อไปแล้วแหละ ก็น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากให้ลองฟังอัลบั้มนี้ไปก่อน หรือว่าใครที่ไปคอนเสิร์ตมาอาจจะยังไม่เคยฟังเพลงเก่าๆที่เราเคยเล่นไปหรือว่าไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ย อยากให้ลองกลับไปเปิดใจฟังไอ้สิ่งที่เราเคยทำมาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออมันเป็นยังไงตีวง FREEHAND อะไรเงี้ย ก็คือเผื่อจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นแล้วคราวหน้าเรามาเจอกันเนี่ยเราจะน่าจะแบบเราเราน่าจะรู้จักกันดีแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ส่วนผมขอฝากลงลึกอีกนิดนึงครับ คือมันมีสามเพลงที่เพิ่งปล่อยมา ผมก็จะฝากสามเพลงนี้ครับ ฝากเพลงดวงตาดาราจักรวาล ฝากเพลงตลอดชีวิต แล้วก็ฝากเพลงก่อนวันพรุ่งนี้ครับ ดอกไม้จะบานอีกเพลงครับผม ครับผม ลองไปฟังกันได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ